ค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมดถึง สี่ ครั้งนะคะ ราคาไม่เพิ่มไม่ลดเท่ากับวันพุธที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท สิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ และสปอตโกเช้านี้นะคะ มีการปรับลดลงนะคะ ร่วงอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ หลังจากสหรัฐได้ประกาศอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ เช้านี้นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดห้าสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์สองศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ